ภาพหนังสือการ์ตูนอะขยายใหญ่ขึ้นทำเป็น3มิติ กลับมาอีกครั้งนะครับ ยังไม่ปิดจบเว้นหายไปนานเลย EP นี้เนี่ยก็จะเป็น EP สุดท้ายของทริปการมาเที่ยวสิงคโปร์แล้วนะฮะ ซึ่งวันนี้เรามาเที่ยวกันให้สมเป็น Final EP กันหน่อยกับ Attack on Titan Final Exhibition เดี๋ยวแป๊บหนึ่งก็ขอย้อนไปนิดนึงนะ พอดีมันมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น นี่นะครับก็เป็นสะพานเฮลิกนะฮะ อีกหนึ่งในแลนด์มาร์คที่สวยอยู่ สำหรับที่นี่ที่ยังไม่เคยมา
เออ ใครเธอมายัง
เดี๋ยวดู เคยมาผ่านๆ อากาศที่นี่ก็ ร้อนพอประมาณหนึ่งนะครับ แต่ก็ยังดีที่มีลม flow เย็นๆตลอดเวลา เนาะ โหตรงนั้นสวยมากเลยอ่ะ นี่คือเห็นพร้อมกันหมดเลยทีเดียว เห็นแบบว่าเห็นตั้งแต่เมือง artscience museum มารีนาเบย์แล้วก็สะพานเฮลิกพร้อมกัน กูอยากจะถ่าย vlog ดีๆอ่ะ
มันตามกันมาด้วยนะ
มีบังเดินมา บังเขาเดินตามเรามา จะเล่าครับเมื่อกี้ก็คือมีบังคนหนึ่งฮะเขาเดินมา
เนี่ยหน้าของคุณอ่ะโชคดีมากๆเลยนะ
แล้วก็อะไรนะ face to face คือเขาให้คำปรึกษาอะไรสักอย่างวะ
เหมือนประมาณแบบว่าดูโหงวเฮ้งอะ
ก็เลยคิดว่าน่าจะอยู่ในพวกแบบมิตรป่ะน้องมิตรเปล่าหรือเปล่าจะเป็นมิตรหรือเปล่าไม่รู้
มิจฉาชีพ
มาเป็นมิตรหรือว่ามาเป็นมิจฉาชีพก็ไม่รู้แล้วเขาก็บอกว่ามาจากประเทศอะไรกูก็แบบ ไม่ดีกว่ามั้งไม่บอกเลยดีกว่าโอเคตอนนี้เราก็เดินมาถึงที่ Art Science Museum นะครับเป็นดอกบัวคู่
ไม่
ไม่คู่ ดอกบัวยักษ์
เราบัวเดียว
家まで送ってもらいたいの、今夜満たされてたいので。
artscience Museum เนี่ยก็เป็นพิพิธภัณฑ์ศิลปะวิทยาศาสตร์นะครับที่มารีนาเบย์ส่วนใหญ่ที่นี่เนี่ยเขาก็จัดนิทรรศการทางวิทยาศาสตร์แล้วก็ศิลปะนะครับจัดโชว์งานแต่ละครั้งก็หมุนเวียนกันไปรอบข้างล่างเนี่ยก็จะมีอยู่3งานนะฮะมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกัน
มันเป็นโซนๆอ่ะ
อ๋อก็คือสรุปแล้วก็คือที่นี่เขาเป็นทีมแบบที่แบบซื้อเป็นโซนๆนะครับก็จะมีโซนอยู่ตรงนู้น มองไม่เห็น
แต่ถ้าเนี่ยดูดิแต่ถ้าเกิด3 exhibit อ่ะ
อือฮึอยู่ที่50 เหรียญ
ก็คือ 50 แต่ถ้าสมมุติว่าอ่ะ
ก็คือเข้าได้หมดเลย
โอ้เราเอาเป็น feel แบบเนี้ยอย่างเดียวอ่ะก็คือ21แต่ถ้าสมมุติว่าเราจะไปเอา
อืม feel แบบอ่ะไอโปรเจคเตอร์ฉายออกมาใช่ไหม
เออ
ก็คือ feel teamLab นั่นแหละ
อันเนี้ย แล้วก็ Attack on Titan อีก
ไม่ใช่อะไรท่าน 21เหมือนกัน
21 ก็จะเป็น42เออ แต่จริงๆเราก็เอาแค่สองอย่างก็ได้ปะเพราะว่าอีกอันนึงเป็น VR
อ๋อ VR เราไม่ได้เล่นอยู่แล้ว
เออเราไปใช้เนี่ย3 exhibit อะ50อะ
ไม่คุ้ม
มันก็จะ50ไม่คุ้มเราเพราะเราอยู่แค่แป๊บเดียวเราเอาสองอย่างดีกว่า
จัดไป 42 เหรียญ สรุปแล้วนะครับทุกคนก็คือ
เราคิดไปคิดมาแล้วเรา
น่าจะอยู่แป๊บเดียวเราเลยเอาแค่ Attack on Titan ดีกว่า เพราะว่า Future World เนี่ย เราสามารถไปเจอที่ญี่ปุ่นได้
มันทำหลายที่
มันมาทำหลายที่แล้ว จริงๆของไทยเนี่ยก็inspire มาจากทีมแลบญี่ปุ่น
แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมีแผนไปที่ญี่ปุ่นต่อ
เฮ้ย รอสปอนเซอร์เจ้าใหม่เหรอ
ใช่ สปอนเซอร์เข้าได้ช่วงนี้ตอนนี้รีบ add to cart เลย Attack on Titan How many? Two person adult
ซิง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 เจ้า
เจดิงดิงดงดิงดงดิงดิง เป็นจีนเลยกู
นี่ซาซาเยโกซาซาเยโกช
ไม่ค่อยีต่างอะไรกับที่มาลองเมื่อกี้เลย
Thank you.
เปิดมาก็เจอแล้วหรือว่ามันเริ่มเรื่องแบบตอนแรกเลย
มันเริ่มเรื่องตั้งแต่ตอนแรกเลยเปล่าที่แบบว่านั่น
คุยกันสามคน
เตือนไว้ก่อนเลยนะครับว่างานนิทรรศการนี้เนี่ย spoil แหลกเพราะว่าเป็น season final แล้ว final ที่ไม่ final อ่ะสำหรับใครที่ยังไม่เคยดู Attack on Titan นะครับก็จะเล่าเนื้อเรื่องให้ฟังคร่าวๆแล้วกันเนื้อเรื่องเนี่ยเล่าถึงโลกที่มนุษยชาติถูกคุกคามจากเหล่าสิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์หรือเรียกว่าไททันจนทำให้ต้องสูญเสียทั้งประชากรและพื้นที่จำนวนมากแล้วก็ยังมีพระเอกของเราที่ชื่อว่าเอเรนเด็กหนุ่มผู้มีความสามารถกลายร่างเป็นไททันได้ร่วมมือกับกองกำลังสำรวจที่รวบรวมเหล่ายอดฝีมือที่พร้อมจะต่อสู้และพลีชีพเพื่อปกป้องผู้คนในกำแพงเมือง
ว้าว
ก็คือ
ขนลุกอ่ะ
เปิด OP ให้เราดู
เออจริง
<laughs> นี่
ซึ่งมันมีอยู่แล้วในเรื่อง
มี <laughs> อันนี้มันมีอยู่แล้ว
ตรงนี้อาจารย์แกวาดของจริงเลยป่ะของจริงป่ะไม่ใช่
อันนี้อาจารย์แกว่าไง
เฮ้ยอันนี้คือต้นฉบับที่ปริ้น
อ๋อต้นฉบับ ว้าว
เนี่ยหน้าที่30อย่างเงี้ยมันก็เลยมีพิมพ์เขียวที่รอยปริ้นไง
มีพิมพ์เขียวด้วยเออว่ะสังเกตว่าตัวหนังสือเห็นป่ะล่างด้วยดินสอ
ดินสอก่อน
ใช่เพราะว่าเผื่อเอาไปแปลในแต่ละประเทศอาจารย์แก วาดเองทุกบ้านเลยป่ะ ดูดิโอ้
จริงๆเราจะใช้คนสแตมป์ในคน
โคสแตมป์เลย โดยรวมตรงนี้เขาเป็นแบบว่าเหมือนพวกต้นฉบับเหมือนเราได้เห็นภาพจากใน
เออ หนังสือ
หนังสือการ์ตูนอะแบบขยายใหญ่ขึ้นที่แบบว่าชัดเจนมากขึ้น
เนี่ยดูดิมีการขีดค่าหน้าด้วยนะ นี่คือเอเลนตอนที่สู้กับไอ้นั่นใช่ไหม ลูกรักกับหอจานนะ
ลูกรักก็เยอะเกิน ลูกรักอาจารย์
นี่มีเขียนนะ episode ที่76
หอกสายฟ้า
อันนี้คือแบบพูดเหมือนคน ตอนอาจารย์แกวาดอาจารย์น่าจะรู้สึกว่าแบบเอ้ยกูไม่ชอบใครกูเอามาทำเป็นไททันให้หมดเลยอะไรเงี้ย
เหมือนคนมาก นี่ฮะ มีหนึ่งไอเดียที่จะถ่ายกับไททันไม่ใช่แบบ ไม่ใช่อย่างนี้ ไม่ใช่อย่างนี้แต่เป็น
ไม่ใช่เออ คุณทำอะไรไม่ได้แล้วนอกจากสวดมนต์
จะสวดมนต์
คุณทำอะไรไม่ได้อีกแล้ว นอกจากสวดมนต์
อธิษฐานเอาเถอะถ้าสมมติว่าคุณสามารถเลือกโปสเตอร์ได้หนึ่งใบจะเลือกรูปไหน
โปสเตอร์หนึ่งใบเหรอ
เขาเลือกรูปนี้
รูปอะไรรูปแอนนี่อะนะ
เออ
แอนนี่แบบแง้มดูอามินนะ
เออ
ฆ่าได้ฆ่าไปแล้วป่านนี้
ใช่
นี่เขาจะเลือกรูปนี้ รูปไททันเปราะ
เพราะอะไร
เพราะว่าเป็นไททันเปราะที่กำลังซัดเอเลนอยู่
ตอนนั้นมันดี
ใช่ อย่างมันเลย จริงๆ รูปนี้ก็น่าสนใจนะ รูปเนี้ย The Attack Titan อะไททันจู่โจมอะที่แบบว่าตอนบุก
ใช่ปะ เออแล้วเดี๋ยวจะไปต่อไง
แล้วก็ง่ำ นี่แปลงร่างมาเลยยังไม่ทันแปลงร่างซัดเลย ทำเป็นสามมิติ อันนี้เป็นเกี่ยวกับมิคาสะเอ็กเคอร์แมน ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมด
อาร์มิน อาร์มิน
แล้วก็อามินเหรอ
อืม อาร์มิน
อ๋อ
มิกษาชอบเรียง
アルミンのアルミン。
เรื่องราวเกี่ยวกับอามินนะฮะ จากเด็กขี้แพ้คนหนึ่งกลายเป็นไททันยักษ์ และสำออนของใครหลายๆคน สำออนเฮโจ ช่วงนี้คือช่วงเทพจัดๆอ่ะเนี่ย ช่วงเทพแบบ
เออเออเออจริงจริง
ฟันแบบ โอ้โห
さよなら世界。
今、月に45ページ書いてるんですけど、それも
นี่ฮะเราก็มาถึงห้องสุดท้ายแล้ว ที่เป็นห้องของ
ดับแรก
ものすごく自分が傷つけられる。
อาจารย์
อาจารย์อารากิ
อากิมันโจโจ้ก็เป็นดับแรกเลยป่ะ คือส่วนใหญ่อาจารย์แกน่าจะร่าง แล้วก็ให้ลูกศิษย์ไปตัดเส้นอะไรต่างๆ
นี่ก็เก่งเหมือนกันนะ ไม่ต้องมาแกะละ
เออใช่ อันนี้คือหนักเลย อะไรวะ
ลูกศิษย์บอกหนูต้องเริ่มแกะยังไงคะ
ซีนนี้เขารู้แล้ว อันนี้ไททันลิงไง อันนี้ก็คือรีวายกำลังแบบโชกข้างหลังออกอยู่ แบบโชะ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 ข้างหลังอ่ะ ตอนนี้ก็คือตอนที่หมุน หมุนตุ๊ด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 หน้ารีวาย อันนี้เป็น สกรีน 20 นาทีนะฮะ ที่แบบว่าเล่าเกี่ยวกับเรื่อง ประวัติ Attack on Titan เริ่มต้นยังไงบลาๆอย่างงี้ ซึ่งเรารู้แหละ และที่สุดท้ายเลยก็คือ
ซื้อของฝาก ซอยแตกเขาเรียกว่าซอยแตกแตกหนึ่ง
โว้
ใครจะไปกล้าใช้วะกู
59 เหรียญเลยเหรออันเนี้ยเท่าไหร่
1,039 บาท
ก็คือถุงอันนี้เหรอ
ใช่มันไม่ถุงเหมือนถุงอีเกียเอาจริงอะเขาใช้บ่อยในการซื้อกับข้าวซื้อของ
โอ้ขอร้องเรียกว่าซื้อเก็บค่ะ
เฮ้ยแต่มันนี่นะ exhibition นะคะ
เรียกได้ว่าถ้าไม่มีตรงนี้แล้วหาไม่ได้แล้วนะครับ นี่เป็นช็อปต่างๆนะฮะขายของต่างๆมีทั้งโปสเตอร์เสื้อผ้าถุงผ้าถุงอีเกีย
อยากได้อันนี้แต่ว่าไม่กล้าใช้อ่ะ แต่ก็คืออยากเห็นไง
ก็คือเขาเรียกว่าซื้อเก็บเนาะ
มันเก็บไว้ไหนมันก็ต้องมีตู้ดิ
อุ้ย
เนี่ยจะได้เหมาเลย
เฮ้ย ใครพูด
แตกลาย Attack on Titan
ผมไม่ได้พูดนะน่าอะไรกันฮะ
หนังสือ
แฟ้ม
เออเป็นรูแฟ้มทั้งหมดทุกลาย
อือหือ
แต่ลายโคตรสวยอ่ะให้ทายเท่าไหร่
เท่าไหร่
5,900ติ่งไปปะ
ติ่งไป เนฟเธอไม่ได้อินขนาดนั้นเนาะ
หรือเราควรไปซื้อลาซาด้า
สรุปแล้วนะครับเราจะซื้อเป็นหนังสือเล่มนี้นะฮะ 1,300 บาทอยู่ที่49 เหรียญ ก็เป็นหนังสือทรงคุณค่า
เราใกล้จะออกแล้วมันไม่งั้นอ่ะมันจะเกินไปแล้วปะ
ใช่มันจะบ่าย 3แล้วครับนี่สรุปแล้วเราเอาอันนี้โปสเตอร์ A2 เอเดนเพราะว่าลายนั้นเขาว่ามันก็สวยแต่มันก็ ดูน่ากลัวไปหน่อยป่ะถ้าอยู่ในบ้าน
มองไกลๆอ่ะมันเป็นรูป
หัวกะโหลก
หัวกะโหลกแต่ถ้าเราดูใกล้ๆ detail มันดีมาก
ใช่
แต่มันต้องเป็นสเกลนี้ไง
มันต้องเป็นสเกลเนี้ยถึงจะแบบว้าวอะถ้าเป็น A2 อะมันก็อาจจะดูแบบดูเป็นรูปหัวกะโหลกแบบเนี้ย
ใช่ใช่ใช่
ดูเป็นอย่างเงี้ยเออเนี่ยเราจะไปใส่กรอบแบบนี้เลย
ถ้าเป็นรูปเล็กอันนี้ดีกว่า
ใช่ใช่นะฮะได้เวลาจ่ายตังค์ โอเค100 เหรียญป่ะเกือบ100 เหรียญป่ะ นะ เนี่ยคือค่าเสียหายที่
เราจะไปซื้อของแต่งบ้าน อันนี้คือของแต่งบ้านของเรา
เป็นหนังสือแบบทรงคุณค่าแล้วกันนะฮะแล้วก็โปสเตอร์ขนาด A2 ในราคา 2,600 โอ้โหขนาดโปเกมอนกูยังไม่เคยซื้อขนาดนี้เลย นี่ก็เป็นการเที่ยวต่างประเทศครั้งแรกหลังจากที่ไม่ได้เที่ยวนานถึง2 ปี สิงคโปร์ครั้งนี้เนี่ยเจมาทั้งหมด4 วัน 3 คืน เราก็ไปกันหลายที่มากๆเลย แต่ก็ยังเก็บไม่หมด เป็นอะไรที่สนุกประทับใจน่าจดจำไม่ว่าจะเป็นสถานที่สภาพแวดล้อมการเดินทาง รวมไปถึงเอกลักษณ์และความรู้สึกดีๆ ที่ได้มาสิงคโปร์ขอบคุณที่ดูคลิปนี้กันจนจบนะครับคลิปหน้าเราจะไปเที่ยวกันที่ไหนทำไมไม่ลองกดติดตามดูล่ะครับไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะ